เผยเครื่อง Mockup iPhone 12 ครั้งแรกมาพร้อมจอรอยบากเหมือน iPhone รุ่นเดิม ให้กล้องใหม่คล้าย iPad Pro เตรียมเปิดตัวปลายปีนี้ เผยเครื่อง Mockup iPhone 12 ครั้งแรกมาพร้อมจอรอยบากเหมือน iPhone รุ่นเดิม ให้กล้องใหม่คล้าย iPad Pro เตรียมเปิดตัวปลายปีนี้ เรียกว่ามีข้อมูลทยอยออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ กับสมาร์ทโฟนแบรนด์ Apple อย่าง iPhone 12 โดยมีรายงานว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการช่วงปลายปีนี้ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีภาพ render ของ iPhone 12 ถูกเปิดเผยออกมาบ้างแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีภาพตัวเครื่องแบบ Mockup ถูกเปิดเผยออกมาแล้วเช่นกันครับ โดยมีภาพตัวเครื่อง Mockup ที่ถูกเปิดเผยมาจาก Gene Store แหล่งข่าวแห่งหนึ่งบน Twitter ซึ่งอ้างว่าเป็นภาพตัวเครื่องแบบ Mockup ที่ถูกปั้นขึ้นโดยอ้างอิงจากไฟล์ แคด ของ iPhone 12 ทั้งหมด สาม รุ่นครับ โดยจะเห็นได้ว่า iPhone 12 ยังคงเลือกใช้หน้าจอไร้ขอบที่มีการเว้นพื้นที่รอยบากขนาดใหญ่ที่ด้านบนสำหรับใส่กล้องหน้า True Depth Camera เหมือนกับ iPhone รุ่นก่อนๆเลยครับ แต่ตรงที่ด้านหลังของตัวเครื่องปรับเปลี่ยนดีไซน์นิดหน่อยครับ บริเวณกล้องถ่ายภาพ เพราะครั้งนี้ครับ มาพร้อมกับกล้องตัวใหม่ที่มีหน้าตาคล้ายกับกล้องของ iPad Pro รุ่นล่าสุด ซึ่งก็คือกล้อง LiDAR Scanner สำหรับตรวจจับระยะชัตเตอร์นั่นเองครับ โดยคาดว่าทาง Apple น่าจะนำมาใช้สำหรับการถ่ายภาพหน้าชัดเบลอ รวมทั้งการใช้งาน เอ อาร์ โดยเฉพาะเลยครับ แหล่งข่าวเปิดเผยให้ทราบว่า iPhone 12 จะมีทั้งหมด สาม ขนาดครับ คือรุ่นที่มีหน้าจอ ห้าจุดสี่ นิ้ว รุ่นที่มีหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว และรุ่นที่มีหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วครับ โดยหากดูข้อมูลที่เผยมานี้เป็นจริง ก็น่าสนใจอยู่ไม่ใช่น้อยเลยครับ เพราะ iPhone ยุคใหม่ตั้งแต่เปลี่ยนดีไซน์มาใช้หน้าจอรอยบากนั้น รุ่นเริ่มต้นจะมีขนาดหน้าจอไม่น้อยกว่า ห้าจุดเจ็ด นิ้วครับ ซึ่งการที่ทาง Apple ออกรุ่นจอ ห้าจุดสี่ นิ้วนี้มาด้วยก็อาจมีความเป็นไปได้ว่า iPhone 12 รุ่น ห้าจุดสี่ นิ้ว จะเป็นรุ่นเล็กสุด ราคาเริ่มต้นที่ถูกสุด และมีฟีเจอร์ที่ต่างจาก iPhone รุ่นอื่นๆในซีรีส์เดียวกันครับ แต่ข้อมูลที่เผยมาทั้งหมดนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ